สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว novel เรื่อง ผมโดนสาวแกลโต๊ะหลังบอกรัก เป็นของสำนักพิมพ์ฟินิกส์นะครับ ผมออกมาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งเล่มแล้ว ราคาปกมันจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะ แต่ในมือผมมันจะเป็นชุดพิเศษนะครับ ผมมันจะราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะ มีเล่มพิเศษแถมมาเล่มหนึ่งนะครับผมสำหรับเรื่องผมโดนสาวเกลโต๊ะหลังบอกรักนะครับ ผมมันจะเป็นเรื่องราวของพระเอกที่มีชื่อว่าฟูจิวาระซันได ตัวของซันไดนะเขาเป็นชายหนุ่มมืดมนนะ เป็นคนโดดเดี่ยวที่ไม่มีเพื่อน แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่มีเพื่อนใช่ไหมแต่ผลการเรียนของเขาอยู่ในระดับที่ดีนะครับผม โดยปกติเนี่ยเขาก็เป็นนักเรียนทั่วไปนะ วันๆก็เล่นเกมอ่ะ บ้านอยู่คนเดียวนะครับผมเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยไปทำงานต่างประเทศเขาก็อยู่อพาร์ตเมนต์ใช่ไหมแล้ววันหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็คือเมื่อตัวของนางเอกนะครับ หรือก็คือตัวของยุยซากิชิโนะเกิดไปเหยียบท่อระบายน้ำเกิดไปเหยียบน้ำขังเข้าทำให้ชุดนักเรียนเลอะ พระเอกก็เลยชวนแบบว่างั้นก็มาเปลี่ยนชุดที่บ้านเขาละกันคือมาซักชุดอะไรพวกนี้ใช่ไหมเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเอกคิดนะ สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือตัวของนางเอกหรือตัวของชิโนะเนี่ยก็ไปกับพระเอกนะครับก็คือไปที่ห้องพระเอก ซึ่งเธอก็ไปทำความสะอาดแล้วก็อาบน้ำเลยเรียบร้อยใช่ไหมแล้วเธอก็ไปทำงานพิเศษ อันนี้นี่คือจุดเริ่มต้นนะ ซึ่งพระเอกก็คิดว่าไม่มีอะไรเขาก็แค่ให้ยืมชุดพละไปเฉย ก็คิดว่ามันจะจบแล้ว วันรุ่งขึ้นเนี่ยตัวของชิโนะใช่ไหมก็เอาชุดมาคืนให้กับพระเอก แล้วก็ทำให้ทุกคนสงสัยว่าทั้งสองเนี่ยคบกันหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงแรก แล้วในตอนที่ตัวชิโนะเนี่ยเอาชุดมาคืนใช่ไหมในถุงเนี่ยมันก็จะมี address หรือที่ติดต่อทางโทรศัพท์มาให้ ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะคิดว่าเขากับตัวนางเอกเนี่ยอยู่กันคนละโลกกัน เพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็นชายหนุ่มมืดมนที่ไม่มีเพื่อนเลย ในขณะที่นางเอกเป็นสาวเกลนะครับผมเป็นคนที่ popular เป็นสาวสวยของโรงเรียนละกัน มันก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะอยู่ด้วยกันได้
ทั้งๆที่นั่งของทั้งสองมันอยู่ติดกัน
พระเอกจะนั่งหน้านางเอกจะนั่งหลัง นางเอกก็จะมีการเอาดินสอเนี่ยสะกิดพระเอกนะ พระเอกก็ไม่สนใจ จนกระทั่งเวลามันผ่านไปนะครับ มันเป็นช่วงที่พายุเข้าก็คือไต้ฝุ่นเข้า ตัวของนางเอกกลับบ้านไม่ได้ใช่ไหมก็เลยมาขอค้างที่ห้องของพระเอกนะ พระเอกก็เลยเปิดให้ แล้วก็มีการพูดคุยกัน มันก็เลยทำให้ทั้งคู่ตกลงเป็นเพื่อนกัน คือเป็นเพื่อนกันใช่ไหมเพียงแต่มีข้อแม้ว่า ตัวของพระเอกเวลาอยู่ในโรงเรียนใช่ไหมกับนางเอกเนี่ยจะไม่ทักทายกัน แต่ว่าเวลานอกโรงเรียนเนี่ยก็จะทักทายกัน จะมีการส่งข้อความทางโทรศัพท์พูดคุยกันพูดง่ายๆคืออยู่ในโรงเรียนเนี่ยทั้งคู่จะไม่สนิทกันเลย แต่ตัวของครูประจำชั้นพระเอกที่ได้ยินข่าวลือ ก็เลยมาคุยกับพระเอกว่าอยากให้พระเอกเนี่ยเป็นแฟนกับนางเอก เพราะว่านางเอกมีนิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือเธอเป็นโรคหวาดกลัวผู้ชาย เธอไม่สนิทกับผู้ชายเลย เธอจะตั้งการ์ดเป็นเสียผู้ชาย เพียงแต่ว่ามีตัวของพระเอกหรือซันไดคนเดียวที่นางเอกเนี่ยลดการ์ดแล้วก็เข้ามาสนิทด้วย การที่ครูประจำชั้นมาบอกพระเอกก็คือการที่อยากจะให้ตัวนางเอกเนี่ยสามารถไปใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ปกติไม่ต้องหวาดกลัวผู้ชาย อันนี้นี่คือสิ่งที่ตัวครูประจำชั้นบอก แล้วก็บอกอีกด้วยว่าการที่พระเอกอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวใช่ไหมชีวิตวัยรุ่นในโรงเรียนเนี่ยมันไม่ดี และก็อยากให้ตัวของพระเอกเนี่ยได้สนิทกับนางเอก เพื่อที่จะสร้างชีวิตวัยรุ่นในโรงเรียนให้ดีขึ้น พระเอกก็ลังเลนะครับก่อนที่จะไม่คิดอะไร แล้วทีเนี้ยมันจะมีวันหนึ่งนะก็คือตัวของนางเอกก็จะมาเที่ยวเล่นที่บ้านพระเอกนะในช่วงวันหยุดใช่ไหมแล้วตัวน้องสาวนะของนางเอกหรือก็คือว่ามิกิใช่ไหมได้มาด้วย ก็จะมีการพูดคุยกันนะครับผม ตัวของมิกิเนี่ยก็ได้ยุยงนะให้ตัวพี่สาวใช่ไหมจูบพระเอก เพราะว่ารู้แล้วว่าตัวพี่สาวเนี่ยชอบใช่ไหม ระหว่างที่ยุยงใช่ไหมพระเอกก็พอจับได้นะครับก็มีการพูดปลอบใจในระหว่างที่ไปเดินเที่ยวห้างนะ จนสุดท้ายนะครับตัวของนางเอกก็ตัดสินใจที่จะจูบพระเอกใช่ไหมมันก็เลยเป็นการสารภาพรักนะครับทำให้ทั้งคู่เนี่ยกลายเป็นแฟนกัน เพราะว่าพระเอกนะก็ชอบนางเอกด้วยไหมแต่ทีเนี้ยพอนางเอกเป็นแฟนใช่ไหมช่วงแรกก็ยังมีการปิดบังกันอยู่แต่มันมีการส่งสายตาปีอะไรหลายอย่างทำให้คนเนี่ยเริ่มลือขึ้นจนสุดท้ายพระเอกกับนางเอกก็เลยตกลงใจนะว่าจะเปิดเผยแล้วกันแต่ทีเนี้ยการเปิดเผยของพระเอกก็คือค่อยๆเป็นค่อยไปใช่ไหมแต่ว่านางเอกมาเปิดเผยปุ๊บปั๊บใช่ไหมมันก็เลยทำให้เธอกลายเป็นผู้นำในฝ่ายเกมรักนะครับผมมันก็เลยทำให้ทุกคนรู้ว่าทั้งสองเป็นแฟนกัน แล้วทีเนี้ยบรรดากลุ่มเพื่อนเกลของนางเอกนะครับที่เป็นสาวเกลทั้งหลายแหละใช่ไหมก็อยากให้นางเอกเนี่ยไปนัดบอร์ดเพราะว่าเธอเป็นตัวเรียกผู้ชายมาการที่ไม่มีนางเอกใช่ไหมมันไม่มีผู้ชายมาสนใจเพราะผู้ชายส่วนมากนะครับทั้งนอกโรงเรียนในโรงเรียนจะสนใจนางเอกที่สุดเพราะนางเอกเป็นคนสวย ก็เลยวางแผนก็คือว่าเอาพระเอกไปด้วยไปเปิดตัวเลยเป็นแฟนกัน อันนี้เป็นการที่พระเอกกับนางเอกเปิดตัวไหมเพราะว่าถ้าเปิดตัวปุ๊บก็จะไม่มีคนมายุ่งย่ามกับนางเอกอีกพระเอกก็สนใจด้วยแต่การที่ไปเปิดตัวเป็นแฟนเนี่ยก็มีการจับพระเอกนะครับไปเปลี่ยนลุคนะครับก็มีการจับไปตัดผมแต่งตัวดีอะไรพวกนี้ใช่ไหมจากหนุ่มผมยาวประมาณนี้แม่ก็จะมีการตัดผมอะไรกลายเป็นหนุ่มประมาณนี้นะครับผมแต่งตัวดีซึ่งในตอนนั้นนางเอกกำลังทำงานพิเศษอยู่พอพวกบรรดาเพื่อนเกลเนี่ยส่งข้อความไปปุ๊บนางเอกที่ทราบเรื่องใช่ไหมเลิกงานก็รีบมาหาพอดีนะครับก็มีการห่วงพระเอกที่ออกมากับสาวๆแม้เธอก็ไม่พอใจมีการโทรไปต่อว่าบรรดาเพื่อนๆที่หนีไปใช่ไหมแล้วก็ปฏิเสธว่าเธอจะไม่ไปนัดบอร์ดอีกนะไม่ต้องเอาพระเอกเข้าไปด้วยอะไรประมาณนี้แล้วเรื่องราวต่อไปใช่ไหมมันก็จะไปที่ว่าพระเอกเนี่ยไปรับนางเอกที่ทำงานพิเศษนะครับผมซึ่งเป็นร้านที่มีแต่ผู้หญิงใช่ไหมครับเป็นร้านที่เสิร์ฟชากาแฟใช่ไหมแต่ก็จะมีการพาแฟนไปด้วยในระหว่างที่พาแฟนไปนะ มันก็จะมีพวกบรรดาคนเนี่ยมาสนใจก็คือเป็นเพื่อนร่วมงานของนางเอกใช่ไหมนางเอกก็แนะนำนะครับผมเออแฟนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งที่ร้านเนี้ยมันจะมีสิทธิพิเศษอย่างหนึ่งก็คือสำหรับแฟนก็คือจะมีการเสิร์ฟเค้กกับชาให้นะครับซึ่งในวันแรกที่ไปมาพระเอกก็ได้รับการต้อนรับจากทุกคนอย่างดีเพียงแต่ว่าผู้จัดการหรือรองผู้จัดการร้านเนี่ยบอกว่าคราวหลังถ้าจะมาให้แม่ก็ให้มาในช่วงเวลาใกล้เลิกงานแล้วกันจะได้มารับซึ่งหลังจากนี้ทุกครั้งที่นางเอกทำงานพิเศษพระเอกก็จะไปรับนางเอกนะมาอยู่ที่บ้านเขาก่อนพูดง่ายคือมันจะมีเวลาชั่วโมงที่อยู่ด้วยกันก่อนที่จะส่งนางเอกขึ้นรถไฟกลับไป ต้องบอกก่อนว่าบ้านของนางเอกต้องขึ้นรถไฟไปอีกหลายสถานีในขณะที่บ้านของพระเอกจะอยู่ในเขตโรงเรียนแล้วก็เขตที่ทำงานพิเศษใช่ไหมไม่ต้องนั่งรถไฟไปพูดง่ายคือก็จะมีเวลาหนึ่งชั่วโมงในการอยู่กับพระเอกที่ห้องนะครับผมทีเนี้ยมันก็จะเกิดอีเวนต์ช่วงที่ว่าพระเอกใช่ไหมต้องการที่จะซื้อของขวัญวันคริสต์มาสให้กับนางเอกเขาเตรียมตัวล่วงหน้าใช่ไหมตัวของมิกิก็มาเจอใช่ไหมก็มีการพูดคุยคือมาเที่ยวเล่นที่บ้านพระเอกใช่ไหมแล้วก็มาแนะนำนะให้ซื้อชุดชั้นในนะครับผมซึ่งพระเอกก็เลยซื้อชุดในให้กับนางเอกนะแต่ว่ามันมีราคาแพงพอมีราคาแพงปุ๊บ งบค่าขนมอะไรต่างๆที่เขามีใช่ไหมได้รับจากพ่อเนี่ยมันก็ร่อยหรอเขาก็เลยไปหางานพิเศษทำนะครับผมก็เลยทำให้ได้เจอเพื่อนคนแรกนะคือคนนี้นะครับเป็นผู้ชายนะเพียงแต่ว่าหน้าตาคล้ายผู้หญิงก็เลยมาทำงานพิเศษกับพระเอกในฐานะคนทำความสะอาดเพราะว่าพระเอกเนี่ยไม่อยากเจอผู้คนในขณะที่คนคนนี้ก็ไม่อยากที่จะโดนจับแต่งตัวกลายเป็นผู้หญิงเพื่อที่จะไปเป็นมาสคอตเรียกผู้ชายอะไรประมาณนี้ใช่ไหมทางที่เป็นผู้ชายนะมันก็ทำให้พระเอกได้เพื่อนคนแรกแล้วก็จะตัดกลับมาที่ฉากห้องเรียนนะครับผมมันจะมีงานโรงเรียนเกิดขึ้นเนื่องจากพระเอกเป็นคนที่ไม่มีเพื่อนก็ไม่สนใจงานโรงเรียนตัวของนางเอกก็ต้องทำงานพิเศษก็ไม่สนใจงานโรงเรียนหัวหน้าห้องก็เลยจับพระเอกกับนางเอกให้มาช่วยบอกว่ามันเป็นม.ปลายปีสองเป็นงานโรงเรียนครั้งสุดท้ายเพราะปีต่อไปต้องเตรียมตัวสอบแล้วมันจะไม่มีใครทำงานโรงเรียนอย่างจริงจังก็เลยอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยมีส่วนร่วมแต่ว่าพอพระเอกกับนางเอกเนี่ยไปขอทำงานที่ไหนก็ไม่มีใครขอความช่วยเหลือเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยจะกระหนุงกระหนิงกันนะเอะอะไรก็พูดจาบอกรักอะไรกันมานี่ไม่มีการจุ๊บจุ๊บอะไรพวกนี้ด้วยนะมันก็เลยทำให้เพื่อนๆที่ไม่มีแฟนนี่อิจฉาแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเลี่ยนใช่ไหมก็ไปเสียทั้งสองจนกระทั่งมาเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งคนนี้ก็จะหลงรักหัวหน้าห้องนะก็คนนี้จะมีปัญหาเรื่องทำขนมเพราะต้องรับผิดชอบทำขนมในการออกร้านของงานโรงเรียนตัวของนางเอกก็เลยมาสอนให้ทำนะครับเธอที่ได้นางเอกสอนก็จะทำขนมออกมาอร่อยก็มีความประทับใจในฝีมือของนางเอกนะครับผมแต่ทีเนี้ยงานโรงเรียนเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะก็คือว่าตัวของหัวหน้าห้องเนี่ยมันยื่นเรื่องผิดก็คือมันค่อนข้างที่จะ active เกินไปใช่ไหมจากร้านกาแฟทั่วไปเนี่ยมันกลายเป็นร้านกาแฟแบบ service ก็จะมีการแต่งชุด bunny girl อะไรพวกนี้ใช่ไหมซึ่งตัวของอาจารย์นะครับมาเห็นว่ามันมีการ service เนี่ยมันจะโดนผู้ปกครองโรงเรียนได้ก็เลยสั่งปิดห้องของพระเอกทำให้ห้องของพระเอกนะต้องยกเลิกการออกร้านแล้วพอร้านโดนยกเลิกใช่ไหมทุกคนก็เลยได้ไปเที่ยวตามงานโรงเรียนทั่วไปแล้วคือไม่มีการออกร้านก็สามารถไปเที่ยวเล่นได้ในขณะที่พระเอกกำลังจะไปซื้อของกินให้กับนางเอกใช่ไหมก็ได้ยินเสียงดังขึ้นที่ห้องพยาบาลก็เลยไปดูปรากฏว่าตัวของอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ประจำชั้นเนี่ยกำลังลองชุด bunny girl นะครับซึ่งเป็นชุดออกร้านอยู่ซึ่งพระเอกก็มาเห็นเข้านะครับแล้วพระเอกก็ปิดไปนะพูดง่ายคือทำเป็นมองไม่เห็นซึ่งตัวอาจารย์ก็ส่งข้อความมาบอกว่าอย่าไปบอกใครสิ่งที่เห็นนะซึ่งตัวของอาจารย์เนี่ยจะโดนเพื่อนยุให้สวมชุดประมาณนี้แล้วเหตุการณ์โรงเรียนเนี่ยมันก็จบไปใช่ไหมแล้วก็จะตัดไปเหตุการณ์ที่ว่าวันหยุดนางเอกก็มาเที่ยวที่ห้องพระเอกนะปรากฏว่าเห็นกล่องของขวัญคริสต์มาสที่เป็นชุดชั้นในใช่ไหมซึ่งสงสัยว่าเป็นอะไรใช่ไหมซึ่งพระเอกนะก็พยายามปฏิเสธให้นางเอกดูบอกว่ารอถึงวันคริสต์มาสก่อนละกันซึ่งนางเอกก็บอกก็จะรออะไรประมาณนี้ครับผมก็มีการนัดว่าเราจะมอบของขวัญวันคริสต์มาสให้กับกันนะในฐานะแฟนนะครับผมเล่มหนึ่งเนี่ยมันก็จบประมาณนี้นะส่วนเล่มพิเศษนะมันก็จะเป็นเรื่องสั้นสามตอนอย่างที่รู้กันอยู่นะครับผมฉากหนึ่งในที่ทำงานพิเศษก็คือเป็นวันที่พระเอกเนี่ยไปรับเร็วกว่าปกติพระเอกก็เอาแต่จ้องมองนางเอกใช่ไหม มันก็มีรุ่นน้องนะครับที่เป็นสาวคนเนี้ยคนเดิมเนี่ยแหละที่มาสนิทสนมกับพระเอกนะ มาทักทายพระเอกใช่ไหมก็มาแซวพระเอกนะว่าเอาเดี๋ยวจ้องมองนางเอกนะคนนี้นะครับผมเป็นเพื่อนนางเอกที่พระเอกรู้จักคนเดียวในร้านนะส่วนตอนที่สองเนี่ยก็จะเป็นฉากหนึ่งในแมนชั่นก็คือพระเอกนะเห็นตัวนางเอกทำขนมอร่อยก็เลยอยากจะลองทำบ้างปรากฏว่าพอทำแล้วมันไม่อร่อยใช่ไหมนางเอกมาเจอเข้าก็เลยมีการสอนการทำขนมใช่ไหมปรากฏว่าพระเอกก็จำอะไรไม่ได้เพราะระหว่างที่ทำเนี่ยมันก็นัวเนียกันไปนัวเนียกันมานะต้องบอกก่อนนะว่าทั้งคู่ไม่มีอะไรกันนะแต่ว่าอาจจะมีจุ๊บๆอะไรพวกนี้นะครับหอมแก้มนัวเนียกันเฉยๆนะส่วนฉากสุดท้ายนะครับเป็นฉากที่เรียกว่าในห้องเรียนใช่ไหมเป็นฉากที่ตัวของนางเอกไม่สามารถตอบคำถามได้พระเอกก็เขียนคำตอบให้แล้วก็โดนอาจารย์จับได้ก็คือครูอย่างทั้งคนเดิมใช่ไหมแล้วก็มีการปาชอล์กใส่หัวพระเอกซึ่งนางเอกก็โกรธไงก็มีการเถียงกันจนสุดท้ายมันสรุปที่ว่าตัวของอาจารย์บอกว่า ถ้านางเอกเป็นคนที่ขี้โวยวายใช่ไหมพระเอกอาจจะไม่ชอบนางเอกเลยเงียบไปนะแล้วก็พระเอกก็ต้องไปปลอบใจนางเอกนะครับคือเล่มหนึ่งกับเรื่องสั้นเนี่ยมันก็จบประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องผมโดนสาวเกลโต๊ะหลังบอกรักสำหรับเรื่องผมโดนสาวเกลโต๊ะหลังบอกรักนะมันก็จะเป็นเรื่องราวความรักหนุ่มสาวในวัยเรียนทั่วไปนะเนื้อเรื่องเนี่ยมันอ่านได้เรื่อยนะครับเพลินๆนะไม่ถึงกับอยากอ่านมากครับคืออ่านจบตอนก็วางมันก็เลยทำให้ใช้เวลาในการอ่านเยอะความสนุกของมันนะเราก็จะเห็นนางเอกเป็นฝ่ายรุกเพราะตั้งแต่ต้นจนจบนะครับนางเอกจะรุกใส่พระเอกนะในขณะที่พระเอกก็เหมือนก็เป็นหนุ่มขี้อายแล้วก็เลยตกเป็นฝ่ายรับในขณะที่นางเอกรุกลุกลุกลุกนะครับผม พี่รุกแบบเปิดเผยนะไม่ได้รุกแบบแอบไม่ได้รุกแบบมีเหลี่ยมเลยนะพูดง่ายคือเธอรุกอย่างจริงจังพระเอกก็ตั้งรับนะตั้งแต่เริ่มส่งเบอร์โทรศัพท์ให้มาที่ห้องพระเอกช่วงพายุอะไรประมาณนี้จูบก่อนสารภาพรักอะไรประมาณนี้ครับผมพูดง่ายคือนางเอกเนี่ยค่อนข้างจะ love love พระเอกมากนะทำให้พระเอกนะครับหลงนางเอกนะครับพูดง่ายคือหลงรักไปเลยโดยปริยายแล้วเนี่ยมันก็เข้าสู่ช่วงที่เป็นแฟนกันในช่วงที่เป็นแฟนกันทั้งคู่ก็จะนัวเนียนัวเนียกันนะครับมีการส่งสายตานะถ้าอยู่ด้วยกันสองกับสองก็จะมีการจูบอะไรประมาณนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นความรักระหว่างแฟนสาวกับชายหนุ่มทั่วไปนะพูดง่ายคือในเรื่องนี้ มันก็จะเห็นถึงความรักของทั้งคู่นะมันจะนัวเนียนัวเนียกันไปนะอย่างที่เราเห็นนะครับตอนนี้นะครับผมก็เนี้ยถ้าอยู่ด้วยกันก็อาจจะเล่นเกมนะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันประมาณนี้นะมันก็ไม่ถึงขั้นหวานแหววนะครับผม พูดง่ายคือเวลาอ่านเนี่ยมันจะไม่ได้รู้สึกซึ้งอบอุ่นอะไรนะเพียงแต่ว่ามันจะทำให้เรารู้สึกเห็นถึงความน่ารักของทั้งคู่เนี่ยเวลากระหนุงกระหนิงกันเหมือนคู่รักบ้าบออ่ะมันไม่ได้อบอุ่นเวอร์ไม่ได้รู้สึกรักซึ้งนะครับแต่มันเหมือนเป็นคู่รักที่เราเห็นคู่รักทั่วไปนะคือคือกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันไปตลอดเรื่องจนจบ มันก็เลยทำให้เรื่องนี้นะอ่านได้เรื่อยๆนะไม่มีจุดพีคไม่มีอะไรไม่มีวิกฤตไม่มีอะไรเหมือนเป็นการดำเนินในเรื่องของคู่รักคู่หนึ่งจากชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเป็นชายหนุ่มมืดมนไม่มีเพื่อนพอเริ่มมีแฟนก็จะเริ่มมีการพัฒนาตัวเองเริ่มสนิทกับแฟนขึ้นเริ่มอยากทำงานขึ้นเริ่มรู้จักผู้คนมากขึ้นไปรู้จักเพื่อนของแฟนแล้วก็มีการทำงานก็จะเริ่มรู้จักเพื่อนเพิ่มขึ้นง่ายๆคือมีเพื่อนคนเดียวมีเพื่อนคนแรกในชีวิตอันนี้เป็นการพัฒนาของพระเอกความสัมพันธ์ก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมันเหมือนกับว่าจากคนมืดมนคนหนึ่งพอมีแฟนแล้วเนี่ยมันจะเป็นชีวิตวัยรุ่นที่สดใส อันนี้เป็นโครงเรื่องใช่ไหมมันก็เลยทำให้เราอ่านง่ายๆในเรื่องเนี่ยไม่มีจุดพีคไม่มีอะไรเลยไม่มีอุปสรรคไม่มีเหตุการณ์อีเวนท์ที่ทำให้ลุ้นระทึกตื่นใจใช่ไหมเรื่องมันจะดำเนินไปเรื่อยมันก็บวกบวกไปเรื่อยนะมันไม่ถึงกับน่าเบื่อแต่ไม่ถึงกับตุ้นนะครับพูดง่ายคือสำหรับใครที่อยากได้อ่านเพลินๆ
อยากเห็นความรักของตัวละครที่เป็น step step ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปเรื่อยๆ
จริงๆนะมันก็เข้าข่ายแนว slow life นะครับผมเพียงแต่ว่าเป็นเรื่องราวความรักของพระเอกใช่ไหมมันออกมาแนวนั้นจริงๆอ่านมันก็สนุกนะอ่านได้เพลินๆน่ะเรียกได้ว่าใครที่ชอบแนวนี้ผมว่าคุณสามารถอ่านได้แรงที่ผมให้นะผมให้ บี บวกนะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมโดนสาวเกลโต๊ะหลังบอกรักใครชอบแนวรักหวานๆสบายๆคู่รักบ้าบอนะผมว่าเรื่องนี้ได้เลยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ตามนะครับผมสวัสดีครับ สำหรับเรื่องผมโดนสาวเกลโต๊ะหลังบอกรักนะมันเป็นเรื่องปกตินะครับของคู่รักคู่หนึ่งที่พระเอกเป็นชายหนุ่มมืดมนพอมีแฟนก็จะเริ่มพัฒนาตัวขึ้นเรื่อยๆเพียงแต่เรื่องนี้นางเอกเป็นสาวเกลเป็นสายรุกนะครับผมมันก็เลยเห็นนางเอกรุกจนกระทั่งได้หัวใจพระเอกมาทำให้พระเอกมีการเปลี่ยนแปลงขึ้น เป็นเรื่องความรักบ้าบอของคู่หนึ่งละกันนะครับคู่รักบ้าบอก็ได้นะครับผมใครชอบในนี้ผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม
สำหรับความรักแนว slow life ที่เป็น step step
ขอบคุณนะครับ